สวัสดีครับ วันนี้ผมมีคลิปเมนูหาง่ายในครัว เราหาง่ายทำง่ายอร่อยอิ่มท้องครับ เราจะเรียกติดปากกันว่า ผัดมาม่า แต่ก่อนรับชม กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วเรามารับชมคลิปกันเลย ตั้งน้ำจนเดือด ใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เคล้าในน้ำเดือด สุกสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตักใส่กระชอน ลงแช่น้ำ คลุกเคล้าในน้ำต่ออีก สองถึงสาม นาที แล้วนำขึ้นให้สะเด็ดน้ำ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน กระเทียมสับ ผัดพอเหลือง ใส่หมูหมัก ครับ ผมเคยลงคลิปสูตรหมูหมักมาแล้ว ลองเข้าไปชมกันนะครับ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้หมู ตอกไข่ใส่ ปริมาณแล้วแต่ชอบครับ รอไข่เซ็ตตัว นำคลุกกับหมู ขอเพิ่มไข่นะครับ ผักคะน้า ผัดให้คะน้าสุก ใส่บะหมี่ลงกระทะ คลุกเคล้าให้ทั่ว น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำครึ่งช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้ทั่ว ชิม อร่อยได้ที่เป็นอันเสร็จครับ จัดใส่จาน เตรียมตะเกียบ โรยพริกไทย เริ่มรับประทานครับ ขอกินหมูก่อน เริ่มกิน อ้าม อร่อย
ครับสุดท้ายท้ายสุดตามธรรมเนียมรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กันหน่อยนะครับและขอขอบคุณที่กรุณารับชมคลิปกันจนใกล้จบ ถ้ามีความคิดเห็นหรือติชมอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันเข้ามานะครับ หรือจะแนะนำอยากชมเมนูอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาส่วนคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ